ไงสวัสดีครับทุกคน นี่อยู่ผมเอง MZG Channel กันอีกแล้ว โอเคครับ วันนี้เรามาเล่น Bloody Roar ทู กันอีกเคยกันกันอีกเช่นเคย โอเค ไปกันเลย โอเคครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราเล่น Alice the Rabbit ไป วันนี้เราจะมาเล่นเจ๊ใหญ่ที่ผมบ่นอยู่เมื่อคลิปสองคลิปว่ามาบ่อย เช่เขามาบ่อย เลยส่งเคราะห์ให้เขาซะเลย โอเค ตัวแรกเจอกับรองหรือไทเกอร์มีตัวที่แบบผมชอบนะครับ ชอบเป็นตัวเนี้ย สวยดี อืม เย้อะชึบเออ เจ๊กางเกงในโพ ช่างหัวมันไอ้ไอ้เตะขึ้นก็ต้องเตะลง เจอปั๊บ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  perfect เออฮิวชอบเพราะอย่างเงี้ยนะครับ ท่าสวยฝ่ายเดี๋ยวเจ๊หักคออีกแล้วเหรอเฮ้อเจ็บหนักเพราะฮักเจ๊เอื้อชืบอ้าวว้าวอีเห็นเจ๊แล้วของขึ้น นี่เตอเห็นชินชิบปั๊บปึ๊บขึ้นฟ้าเฮ้ยสูงมากปั๊บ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 เปี้ยงนี่ไม่โดนไอ้ you win โอเค ไปกันต่อบูซูซิมาเลคนีโอเค กิ้งกาด็อกเตอร์กิ้งกา มาเลย โชว์ท่ากันหน่อยจึ๊บปึ๊บนะฮะจึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บรอบ one get ready five อืมกิ้งได้พอเฮ้อเจ๊รังแกด็อกเตอร์ได้ไงเฮ้อฉันเป็นนักธุรกิจโว้ยจึ๊บปึ๊บเออโอ้ยอ้าไอ้อ้ออ้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเอ้นี่อีกท่าหนึ่งไม่นี่เฮ้ยเห็นชิ้นเหรอเฮ้ยติ้งเปี้ยงปั๊บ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 เชียงเป็นท่าที่เอ้ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่ามัน <laughs> ใช้ยากนะครับเออบางกรณีอะจิ๊บปึ๊บปึ๊บจิ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้เดี๋ยวอืมปากใหญ่มากเฮ้องับหัวฉันเข้าไปได้ทั้งหัวเลยเนี่ยอ้า อิชเนอ ยืบไปยัง เชื่อ เฮือขายฉัน ชะมอน ยูวินคุบปบปบปบชึบ อืม เย่เย่เจ๊ชอบเลี้ยงแย่ทุกคน <laughs> jenny the bat ปะทะ You go the wolf เอาละครับ เจ๊เดินทางไปรอบโลกเลยครับเนี่ยจากด็อกเตอร์สื่อมวยปั้มไม่ใช่นักมวยผู้ยิ่งใหญ่ บุตรคานุ่มล่ะ แต่ผมไม่ไปดีเจนะ เออเห็นไหมเปิดมา ทักทายกันอย่างนี้เลย ชึบ เจ๊เปียง เจ๊เขาท่าเยอะต้องโชว์หน่อยชึบ ติ้งเปียงปั๊บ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  เปียงอ้า เห็นชินแล้ว เห็นชิน เดี๋ยวยังไม่เห็น ยังไม่เห็น เฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ้ากางเกงใน เฮือเจ๊กางเกงในโผล่ อะอะไรเหรอช่างมันเจ๊ไม่มีอะไรหรอก <laughs> สิบห้าฮิต อาชีพไว้ขนนุ่มๆขอบใจเจ๊เออ ชมแล้วก็มาหักคอกัน รับบ่ได้เออ เออเห็นชินอย่าจับหลัง ของรักของหวงเอ้ย ชึบเอ้ยอ้อยอ้อยอ้อย อ้อยอ้อยอ้อย ศอก ชึบอืม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบ เฮ้ย จัง เฮือเจ๊โอ้สิบเจ็ดฮิต ไปยัง เฮือ สวัสดีเจ๊หันตูนให้ด้วย ปุ๊บปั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 ๊บ จิ๊บปุ๊บ อืม เจ๊หัวแดงกับอกตูมของเขา <laughs> jenny the bat ปะทะบาคูรูเดอะตุน นั่นเอง มาเลยพ่อหนุ่มนินจา เจ๊ชอบชอบ มาเลย เรื่องนินจา นินจงนินจาอะไรนี่เจ๊ คนอย่างเจ๊ไม่แพ้หรอก เฮ้อนี่เจ๊หักคอหนุ่มหล่อเลยเหรอ เอ้ยอย่าผมฟ้องเมียมาสู้เลยก่อน ก็มาสิ มาได้ก็มา มาไม่ได้ก็ไม่ต้องห้อย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบปึ๊บปึ๊บอะไรจะสับอะไร เตะล่างโอ้ยโอ้ยอ้าเดี๋ยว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 ทำไปเล่นไม่ได้แล้ว เอาจริงสิเออเห็นชิน ชึบ ฟิงชิงเออ ท่าสวย เฮ้ยชุบ อ้ากระเด็น ฟิ ชิง ป้องกันได้อีก ขึ้นฟ้าไป ชึบ เพียง ว้าว สวย สิบสามฮิต รอบ two get ready ดูดคอแป๊บเฮือ เออคอเขียวอ่าน้ำแดงเฮือ ชเฮือ จิบปึ๊บปึ๊บเปี้ยง เตะล่างด้วย ชึบ อะไร ชึบ ฟุบฟุบชึบ เฮ้ยตุนตุนคานไปไหน ตุนคานไปไหน ชึบ เฮ้ยชึบ เปี้ยง จะจับเจ๊มันไม่ใช่เรื่องง่าย และมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ชึบปุ๊บ โอ้ย โอ้ย ชึบ เจ็บคอแล้วโอ้ย เนี่ยก็เสียงพากย์ตัวละคร <laughs> เปียง ชุบฮือ ทำมันตายได้ไหมไม่ไม่ได้ไม่น่าใช้เลยเอ้ย จะใช้สักตัวก็บ่ได้ เอ้ย เปียง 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 ฮี ไม่พอเหอะเดี๋ยวคลิปติดเลท เดี๋ยวพักเสียงก่อน <laughs> ในเกมนี้แล้วปวดปวดคอมากอะ jenny ปะทะอาริสเดอะแรปิด มาเลยผัวแกฉันก็พา <laughs> ฉันก็ชนะมาแล้ว นับภาษาอะไรกับเมีย โอ้ยโอ้ย นี่ คิดว่าเป็นหนึ่งในสามสาว ในกลุ่มที่ ลูกฉันอยู่แล้วจะทำอะไรได้ นะ จึ๊บ จึ๊บปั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 ๊บมีนิดเดียวก็เอา ชึบชึบ ตัดเลย หมุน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  แอบ รับได้ไหม เพียง เต็มเต็มหน้า ย้อยเตียงเห็นชิน เฮือบาดขา เฮือของสำคัญโอ้ยเก็บครบ รวมทุกส่วน มาเลย นี่เจ๊เจ๊ใกล้เกินไปนะเจ๊เจ๊ ใกล้ก็ช่างมันสิ โอ้ยเดี๋ยวเจ๊เจ๊ผู้หญิงเจ๊ก็เอาเหรอ ใช่ผู้หญิงฉันก็ไม่เว้นเฮือ พึบพึบชึบชึบ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ชึบ จุ๊บปุ๊บปุ๊บเปี้ยง ได้แล้วอุ้ยจะ เพียง สิบเจ็ด hit perfect โอเค โอเคไปกันต่อ The bat the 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 bat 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 the bat bat <laughs> jenny ปะทะยูริโกะ น้องสาวสุดน่ารักแมวเหมียวของรอง The Tiger หน่อยนะแกชนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่โอ้ยโอ้ย นี่เล็บขบเออ ปาดตัวเออเล็บขบ เฮ้ยชิบปึ๊บ ไม่ หมุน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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยเห็นชิน เปียง มาน้องเหมียว จะชนะแกเอง โอ้ย เพียง ปึ๊บเปียง ชึบ ไม่ทันงั้นเหรอ เฮ้ยชิง โอ้ย โอ้ยเฮ้ย อ้า ไม่น่าทำเป็นเล่นเลย ครั้งข่าวแพ้แมว แง่ละ speed มันสูงกว่านี้เนาะ เฮ้ยไม่ต้องมาอ้าง คนเล่นกากอีกต่างหาก เออดูดคอเมีย ชิกอาของสำคัญ จิ๊บปึ๊บเชื่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปุ๊บปุ๊บ นี่หลบได้ แกหลบได้บ่ ชิบ ไปยัง ฝ่าเท้าสิบหกฮิต เฮ้ยชุบ ขึ้นฟ้า เอาใหม่ เปียง แอบ Final รอบ Get ready งับเฮือดูดคอสาวน้อยอู้ เดือดค้นขน ชิบเฮือของสำคัญ โดนตลอดอะเอ้ย เอ้ย เอ้ยเชื่อ ชึบอะไรอะไร โอ้ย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  โอ้ย ไม่ไม่ทัน เฮือ เสียดาย ไปเถอะ โอเคครับ คู่แฝดมาอีกแล้ว สงครามพี่น้องสวัสดีจ้ะพี่สวัสดีจ้ะน้อง อืม สวยสวยสวยทั้งคู่เลยจึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเธอเธอเธอเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เปิดมาเธอก็จับหน้าอกฉันเลยเหรอ โรคจิตขึ้นนะเนี่ย โอ้ย อย่ามาเรียก ฉันว่าโรคจิต เฮือหน้าขมำ ไม่ต้องมาแย่ๆเลยนะ แกก็เยอะพอๆกับฉันแหละ ไอ้ โอ้ยเดี๋ยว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 เฮือ อ้าตูดเด้งจุ่มเฮือ หน้าขมำ เห็นชิน ชื่อมาเล็บขบ ชืบสไลด์ เออเอาละครับสงครามค้างคาวสองตัว เริ่มต้นขึ้นแล้ว ชืบ เปี้ยง เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรถ้าไม่ตายเหรอ อย่ามาดูถูก น้องสาวของแกนะ ห้าฮิต เฮือเล็บขบ ชืบจ้า อะไร เอาโอ้ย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  พึบพึบบินหนีก่อน เฮ้ยชุบ เปี้ยงเอาละรีบจบดีกว่าเออ เจ้าเฮ้ยไม่ทันเออเล็บขบ เอ้ยเล็บขบอะไรอยู่ตรงนั้น <laughs> ไม่รู้ รอบ งับเฮือดูดคอพี่สาวเอออ่าฟิน เออเฮือ ชุบอ้อย อ้อยอ้อยอ้อยเฮ้ย เฮือ ฝ่ามืออรหันต์เฮืออ้อยอ้อย ไม่ค่อยได้ใช้ อ้ายดูไม่ได้เลยนะอ้อยอ้อยเอ้ย เฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวจะแพ้แล้ว ดูเรื่องมันก็เลือกเรา ความต่างกันมากอะ เอ้ยเจอ เฮ้ยจืบ เฮ้ยมันโดดได้เราก็โดดได้ไม่ใช่โดดไม่ได้เออ แต่ว่าเราอะไม่อยากโดดไม่ ไม่ตบต่อฮะ จะตบเหรอ มาตบแข่งกับฉันซิ เอ้ยเรื่องตบอะบอกฉันได้ you win ไปกันเถอะ เอาละครับหลังจากที่ไปสู้กับน้องสาวตัวเองมาได้ก็มาสู้กับกลายโดซึ่งเป็นผัวของตัวเอง วันนี้จะผัววันนี้จะเมีย มาเลยดูซิว่าเธอเก่งแกร่งแค่ไหนแล้วเออเรื่องไอ้ธุรกิจขายข้าวปั้นนะเป็นไงบ้าง ก็เรื่อยๆอะค่ะ เฮ้ย ตอนนี้เออ จุบ จ้า จุบป้าเอ้ยเอ้ยโชว์กางเกงในดู เฮ้อหัวตกใจเออแปลงร่างแล้ว ไม่ เออหัวเห็นไหม ไม่เห็นเหรอช่างมัน เฮ้อของสำคัญ เฮ้ยชุบ จ้อย เฮ้ยเห็นชิน เปียง ยายฝ่ามือละหัน เชื่อ นิดเดียวเอง ชิง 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 เออ บอกแล้วผู้หญิงแข็งแกร่งสุดในโลก ไม่เชื่อ จำไว้นะครับ อย่าไปท้าตบกับเมีย อย่าไปท้าตบกับเมียเด็ดขาด เพราะว่าเฮ้อมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเมียมาดูดคอเราอีก เออเดี๋ยวคอเขียวเออ อี เงินห้าพันแกเอาไว้ที่ไหน ในกระเป๋า ของแกไง โอ้ย เฮ้อว่าแล้วมันต้องอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้อเดี๋ยวเดี๋ยวชึบ ชึบ ชึบ เพียง ชึบ ไม่ทัน ช่างหัวมัน โอเคไปเถอะ ข้ามไปตายยังไม่ได้ใช้เลย ขอให้ใช้สักครั้งเถอะห้ามตายเนี่ยไม่ได้ใช้เลย jenny อยู่ทะชินรองผัวคนใหม่เขาผัวคนเก่าตายไปเมื่อกี้แล้ว เข้าใจนะ <laughs> ต้องเข้าใจกันนะครับ Get ready Fight fight อืม เออโอ้ยรู้สึกเจ็บคอ เออต้องไปหาน้ำนาวดื่มแล้ว ชีสชิง โอ้ยงับคอหัวอ้า ชึบมือ นี่ไม่ โอ้ยโอ้ย ไม่ อะไร ไอ้อ้อหมุนกาอากาศเฮือโดนซ้ำอีก เวลาเห็นชิน เห็นชิน ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ยเปียงอืดเปียงอืดเปียง เย้เฮือ เฮือ รอบชื่อ มาเลย Get ready ดูดคอแป๊บเออ เออเออ เหนื่อยอยากหลับเออ จุบอ้า รังแกผู้หญิงโอ้ย จะปุ๊บปุ๊บ เห็นชิ้นอะไรเห็น แล้วตอนนี้ อ้อ ทำแต่ใช้อย่างยากเลยฮะ นี่ เฮ้ยจุบขึ้นฟ้าเตะซ้ำ จุบก่อลงคว้าง ซ้ำเออ โอ้ขอโทษนะครับหัวใหม่ ขอโทษอย่างแรง เฮ้ยโดนมาฮะส้นตีนโอ้ย ตาล่างโชว์เหือ เกโอ อะคือตาล่าง เย่ you win Concentration สวยยิงผมสั้นกางเกง <laughs> ยิงผมสั้นกางเกงก็ขาสั้น กระโปรงกระโปรงเออ stop อย่าสนใจ ที่สี่เลยเห็นไหมนะมันจะเล่น โอเค
Bloody Roar two, the new breed.
โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิป Bloody Roar ทู ในวันนี้ เป็นไงครับ สนุกกันไหม <laughs> จริงๆผมแคปไปก่อนแล้วครับ เล่นไปก่อนแล้ว อัดไปก่อนแล้วด้วย แต่ดันคลิปเสีย <laughs> เออเลยต้องมาอัดใหม่ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะผมใช้เสียงทั้งหมด ไปเมื่อคลิปนั้นแล้ว <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะไม่ฮาเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ พักฟื้นเสียงพากย์ต่อไป โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย เย่ว้าว.